ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คิดดีทำดีวันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในเรื่องของ ชาวพุทธควรทำ สวดทุกวันพระคาถามหาจักรพรรดิ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับใคร ที่ในช่วงนี้รู้สึกว่า ชีวิตไม่ค่อยราบรื่น ทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรค และกำลังมองหาบทสวดมนต์ ที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อของ คาถามหาจักรพรรดิ กันบ้างหรือเปล่าครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า คาถามหาจักรพรรดินี้ ค่อนข้างโด่งดัง และได้รับการการันตี จากหลายๆท่าน ว่าสวดแล้วได้ผลดี สามารถพลิกชีวิตจากที่ร้ายให้กลายเป็นดีขึ้นได้จริง คาถามหาจักรพรรดิ ถือเป็นทางเลือก ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเชื่อกันว่า เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ มีพลังครอบจักรวาล ช่วยเพิ่มบุญบารมี ปรับภพภูมิให้แก่ผู้ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวร เปลี่ยนชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ครับวันนี้เราจึงจะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับบทพระคาถานี้ พร้อมกับจะได้นำบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ มาฝากกันด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ คาถามหาจักรพรรดิ เป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตร ในตอนที่ พระพุทธเจ้าทรงเนรมิต พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เพื่อทำการกำราบทิฐิพระยาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมา ก็คือ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถา หลักที่หลวงปู่ดู่ ใช้ในการรวมบารมีแผ่เมตตา ช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลาย ทั้งสามแดนโลกธาตุ และใช้ในการอธิษฐานจิต ปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ในรุ่นต่อๆไป ก็คือ พระอาจารย์วรงคตวิริยรัตโล หรือหลวงตาม้า ท่านผู้ฟังครับ ถามว่าพระคาถามหาจักรพรรดิใช้สวดตอนไหน ครับในบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิสามารถสวดได้ทุกเวลา แต่จะเน้นในช่วงเวลา 20:30 น.หรือ สองทุ่มครึ่ง ของทุกวัน เพราะเป็นช่วงเวลา ที่สามแดนโลกธาตุ คือสวรรค์ มนุษย์ภูมิ นรก และภพภูมิต่างๆ เปิดเชื่อมถึงกัน ในช่วงของการสวดพระคาถามหาจักรพรรดินั้น มีดังนี้นะครับ ซึ่งผู้สวดจะต้องตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ลูกขอตั้งสัตย์อธิษฐาน ขอกราบ ขออาราธนา เมตตาบารมี รวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ท่านอันเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ได้โปรดมีเมตตา อาราธนาบารมี รวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ท่านอันเป็นที่สุด บารมีรวม หลวงตามาเป็นต้น ขอบารมีหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆ ทั้งหลายในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วย เทพ6ชั้น พรหม20ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้า มหาสมุทรโดยทั่วทั้งแสนหมื่นโกฏ จักรวาล เทพพรหมเทวา ที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ม้า เทพพรหมเทวา ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมมาราช พร้อมบริวารรวมทั้งหมด พระศรีสยาม เทวาธิราช โดยทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปาติกะทั้งหลาย ฤาษี และดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ทุกๆจังหวัด พระเสียงเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระเพลิง พระพราย พญาครุฑ พร้อมบริวาร พญานาคพร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวเมืองลับแล และสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไป อธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำท่านทั้งหลาย มาร่วมสวดบทพระมหาจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง ศิวรีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ ท่านผู้ฟังครับ ส่วนจำนวนในการสวดนั้น ขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้สวดด้วยว่า มีกำลังแค่ไหน อาจเป็น9จบ 108จบ หรือมากกว่านั้นก็ได้ หรือหากท่านไหนสะดวกสวดตามกำลังวันเกิด คือ วันอาทิตย์ สวด6จบ วันจันทร์สวด15จบ วันอังคารสวด8จบ วันพุธสวด17จบ วันพฤหัสสวด19จบ วันศุกร์สวด21จบ วันเสาร์สวด10จบก็ได้เช่นกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ คืนนี้เรานั่งสมาธิและสวดคาถามหาจักรพรรดิก่อนนอนดูนะครับ พยายามสวดให้ได้เป็นประจำทุกวัน ด้วยความตั้งใจจริง เชื่อว่าชีวิตของท่านต้องค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ส่งต่อ หรือเล่าสู่กันฟังให้คนที่ท่านรักได้ฟัง อย่างไรฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ